ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของแอโรบิกพื้นฐานนะคะแอโรบิกพื้นฐานนะคะ หรือ เรียกว่าแอโรบิกแดนซ์นะคะอ่ะทีนี้เราจะมารู้จักในท่าง่ายๆกันท่าที่หนึ่งนะคะท่าที่หนึ่งก็คือท่า step touch หรือก้าวชิดก้าวนะคะ ให้ทุกคนนับ step นะคะ หนึ่งถึงแปด นะคะดูตัวอย่างเลยค่ะ มือจับไว้ที่เอวนะคะ ก้าวไปด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าเราเปิดเพลงนะคะถ้ามีเสียงเพลงเราก็เคลื่อนไหวให้ตรงจังหวะเพลงอย่างเช่น ความเร็วเพิ่มขึ้นเราก็ ทำจังหวะที่เร็วขึ้นนะคะไปเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อันนี้คือท่าที่หนึ่ง นะคะ ต่อไปท่าที่สองค่ะท่าที่สองคือย่ำเท้านะคะหรือ marching ค่ะ ทำช้าๆก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดถ้าเราเปิดเพลงนะคะหรือมีเสียงเพลงและก็มีความเร็วเพิ่มขึ้นเราก็ใช้ความเร็วเพิ่มขึ้นเหมือนกันค่ะไปเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้คือท่าที่สอง ต่อไปท่าที่สามค่ะ side tap นะคะหรือการแตะปลายเท้า ด้านข้างซ้ายขวา ไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าเราใส่เพลงหรือมีความเร็วเพิ่มขึ้น เราก็ทำตามจังหวะเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ต่อไปเราจะเอาสามท่านะคะมา mix เอามารวมกันนะคะเพื่อให้มันเกิดการต่อเนื่อง นะคะทุกคนแล้วก็จะเปิดเพลงให้กับทุกคนได้ดูนะคะไปเลยค่ะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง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 สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่
I swear I can joke.
ห้าหก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่
I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world.
ห้าหก เจ็ดแปดหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่
Drop your ribbons and your pearls too.
ห้าหก เจ็ดแปดหนึ่งสองสาม สี่
'Cause I'm not just a pretty girl.
ห้า เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
I'm not just a pretty girl.
ห้า หก เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
Yeah, I'm not just a pretty girl.
ห้า เจ็ดแปด